มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมฮะสมุทรปราการเหตุการณ์นี้มีความคืบหน้าเมื่อวานจำกันได้ไหมพ่อครัวคนหนึ่งที่บอกเดินกับผู้ชายคนสนิทเป็นชายปริศนาเข้าไปในห้องตั้งแต่วันที่
ค่ะ
18 หลังจากนั้นไม่กลับออกมาอีกเลยและไปเจออีกทีก็คือเมื่อวาน
ค่ะ
มาเจอคราบเลือดอยู่หน้าห้องและพองัดห้องเข้าไปเจอว่ากลายเป็นศพฮะแต่ห้องเขาถูกล็อกเอาไว้คุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่ของสมุทรปราการอำเภอบางพลีแล้วห้องอยู่ชั้น2ตรงบันไดเลยแล้วชาวบ้านบอกหลอนกันหมดเลยตอนนี้คุณผู้ชมพอเปิดเข้าไปเจอแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
เลือดแบบเต็มทั้งห้องแล้วศพอยู่ท้ายห้องเห็นใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เราไปได้หลักฐานกล้องวงจรปิดมาเปิดวงจรปิดเมื่อวานหน่อยฮะที่มีคนตายเดินคู่กับผู้ชายเสื้อเหลืองอ่ะ
ค่ะ
แล้วเดินตามตลาดเขาเดินมาด้วยกันแล้วนัดแนะกันสุดท้ายก็เดินมาเรื่อยจนกระทั่งเป็นภาพสุดท้ายที่เห็นเขากลับเข้ามาที่หอพักด้วยกันนี่คือที่บอกว่าน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยรายสำคัญที่สุดตำรวจกำลังติดตามตัวท่านอยู่ถ้าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์พบตำรวจแต่
ค่ะ อืม ค่ะ ยังหาย
ตำรวจบอกน่าจะใช่
ค่ะ
สภ.บางพลีคุณผู้ชมฮะภาพนี้คือภาพสุดท้ายเห็นเขาเป็นผู้ชายเสื้อเหลืองแล้วเดินเข้าไปในห้องพักกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมล่าสุดแจ้งแบบนี้ก่อนเมื่อวานนี้เราไปได้กล้องวงจรปิดตัวหนึ่งมาแล้วเมื่อวานจริงๆเนี่ยเรายังไม่กล้าเปิดตัวนี้เพราะกลัวว่าจะไม่ใช่
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่แล้วฮะบอกว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นกล้องตัวนี้แหละหลังจากก่อเหตุเสร็จเขาเดินเข้าไปกันเนี่ยประมาณสัก 2-3 ทุ่ม
ค่ะ
แล้วกลับออกมาอีกทีประมาณ5 ทุ่มเศษๆคุณผู้ชมลองดูฮะมันเป็นภาพหลักฐานสำคัญที่เราได้วันนี้คือผู้ชายคนหนึ่งสะพายเป้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่
ค่ะ
ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเห็นใช่ไหมแล้วใส่ไอ้โม่งคลุมหัวเอาไว้ช่วงเวลา 5 ทุ่ม 55 นาทีของวันสุดท้ายที่เขาเดินเข้าไปแหละคือ 18 นี่ฮะแล้วจะเห็นว่าเดินตามเส้นทางออกไปบริเวณปากซอย คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะเปิดควบคู่กับภาพเมื่อวานที่เขาเดินเข้าซอยพร้อมกับชายเสื้อเหลืองในซอยนี้หน่อยฮะ แล้วจะเห็นรูปพรรณสันฐานดูนะ ออกไปแล้วใส่โม่งนี่คือหลักฐานใหม่ที่ผู้สื่อข่าวเราได้มาฮะ เอาภาพในซอยฮะเป็นมุมเดียวกันเลย เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะเห็นว่าเขาเดินเข้าซอยเนี่ยมากับตัวของคนตายสุดท้ายแล้วก็เดินออกไป 5 ทุ่ม 55 นาที นี่เห็นใช่ไหมขวาคือตอนเดินเข้า
ค่ะ
ซ้ายคือตอนเดินออก
ค่ะ
และนี่คือภาพสุดท้ายของคนตายและบุคคลที่ถูกระบุว่าเป็นคนก่อเหตุเปิดภาพตัวใหม่เต็มๆฮะหลักฐานตัวต่อมาที่ผู้สื่อข่าวเรากำลังจะเปิดต่อไปนี้คุณผู้ชมฮะ 5 ทุ่ม 56 นาที
อืม
คนคนนี้สะพายเป้มาด้วยแล้วเข้าใจว่าคงจะมีหลักฐาน
ค่ะ
คือในที่เกิดเหตุไม่เจอมีดนะ
ใช่ค่ะ
เจอแต่ศพและเลือดมีดยังไม่เจอปรากฏวันนี้เราไปเจอภาพหลักฐานตัวนี้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เห็นใช่ไหมว่าเขามีพฤติกรรมแปลกๆแล้วมายืนอยู่ที่ริมสะพาน
อืม
หลังจากนั้นเหมือนเอากระเป๋าเป้ที่เขาพกอะไรมาก็ไม่รู้
ค่ะ
แล้วเหมือนควักของอะไรบางอย่างแล้วเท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 ลงไปข้างล่างเป็นคลองนะฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็ เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่บอกน่าจะมีหลักฐานล่าสุดฮะวันนี้ก็คือเบื้องต้นเราได้ภาพกล้องแล้วเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆเลยนะจะเห็นคนร้ายเนี่ยเดินไปตามเส้นทางต่างๆวันนี้เองช่วงเวลาประมาณสัก 15:30 น.เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงฮะลงพื้นที่ที่บริเวณคลองจุดนี้เลยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรเจ้าของคดีคลองจุดนี้เรียกว่าคลองบางฉลงฮะซึ่งเบื้องต้นเห็นบอกว่ามันอยู่ห่างจากหอพักที่เขาเสียชีวิตและไปเจอศพเนี่ย ประมาณ700 เมตรเท่านั้นอยู่ปากซอยนั่นแหละ
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้เวลางมอยู่ประมาณ45 นาทีในที่สุดเจอหลักฐานใช่ไหม
ค่ะก็คือมีดทำครัว1เล่มค่ะลักษณะมีดเนี่ยด้ามหักนะคะแล้วตอนนั้นนักประดาน้ำก็พยายามที่จะค้นหาบริเวณใกล้เคียงในจุดที่คาดว่าน่าจะโยนอะไรบางอย่างลงไปในคลองปรากฏว่าเก็บมีดเล่มที่ด้ามหักได้แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่พอถอให้ไปตรวจสอบว่าใช่เล่มเดียวกันกับการก่อเหตุหรือไม่
นี่ ตอนนี้คือบอกเป็นมีดด้ามหักแล้วเบื้องต้นไม่ได้เจอคราบเลือดแต่เข้าใจว่ามันตกลงไปในน้ำเลือดมันคงล้างออกหมดแหละแต่ตำรวจบอกมันตรวจได้ว่ามันเคยใช้ในการสังหารคนหรือไม่คุณผู้ชมฮะและเปิดวงจรปิดตัวสุดท้ายที่เป็นเบาะแสใครเจอผู้ชายคนนี้เห็นว่ามีการเดินผ่านป้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรด้านหน้าห้างสรรพสินค้าตรงข้ามจุดเกิดเหตุแล้วใส่โพกหัวแบบนี้แต่เปิดหน้าแล้วพอออกถนน
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วหยุดภาพเขาไว้ชัดๆหน่อยได้ไหม หยุดตรงนี้ ใครเจอแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยคุณผู้ชมฮะ ตัดสลับไปดูที่ห้องพักหน่อยได้ไหมวันนี้เองคนที่หอพักเองก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามาก่อน
ค่ะ
คนตายเองเนี่ยเทนันแปรเขามักจะมีเพื่อนสนิทแบบนี้มาอยู่บ่อยๆ
อืม
วันนี้เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่เองมีการไปติดป้ายเอาไว้เลยเป็นกระดาษบอกห้ามเข้าแล้วคุณผู้ชมเห็นห้องใช่ไหมเวลาขึ้นมาปุ๊บก็จะมาเจอห้อง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแบบเนี้ย
อืม
แล้วล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมเห็นบอกว่าเจ้าของหอได้รับความเดือดร้อนนะฮะคุณแป๊ะฮะขอบคุณด้วยวันนี้ให้สัมภาษณ์กับเราเห็นบอกคนที่หอพักโดยเฉพาะชั้นบนน่ะย้ายออกหมดนะ
ค่ะ
เพราะว่ากลัว
อืม
เวลาเดินขึ้นบันไดมาปุ๊บเอาดูภาพตอนย้ายของก่อนได้ไหม วันนี้คนย้ายของออกฮะ หมดเลย
ค่ะ
10 กว่าห้องออกหมดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเจ้าของหอเลยบอกว่าที่เขาย้ายเพราะเวลาเดินขึ้นบันไดปุ๊บมันจะเจอห้องคนตายก่อน
ค่ะ
แล้วทุกคนเขาบอก จะให้ยังไงก็ตามเขาไม่สบายใจอ่ะเลยไม่สะดวกที่จะอยู่เจ้าของหอก็บอกไม่รู้จะทำยังไงเพราะเขากลัวกันผมก็ได้รับผลกระทบในฐานะผู้ประกอบการ
ค่ะ อืม
ฟังเสียงคุณแป๊ะหน่อยฮะ
ได้ยินเสียงทะเลาะกัน ก่อนหน้าแล้วครับตอนกลางคืนนะครับแล้วเช้าเขาตื่นมาเขาเห็น เลือดมันหยดอยู่หน้าห้อง เขาก็เลย ไป ใช่ครับเขาก็เลยไปตามผมให้ มาดูหน่อยว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผมมาดูก็เห็นห้องมันล็อกไว้แล้วก็มีคราบเลือดแล้วผมกับผู้จัดการก็ตกลงกันตัดกุญแจห้องดูเลยครับ ครับพอตัดกุญแจห้องเข้าไปดูก็เจอคราบเลือดเยอะเลย ครับเยอะ ใช่ครับมันเละถูกเละละเลงเต็มห้องหมดเลยครับ
ครับห้องครัว
ก็ ใช่ครับพอ ดึงกรปุ๊บประตูมันเปิดถึงมันเองเลยก็จะเห็นแบบแง้มแง้มครึ่งบานประมาณ45องศาก็เห็นร่างคนนอนนะครับ ครับผมก็เลยออกเลยครับ
ก็คือผู้พักอาศัยที่มาเช่าห้องเราอยู่
ใช่ครับ
ก็คือผู้เช่าคนนั้น
คือที่แรกไม่รู้ว่าเป็นผู้เช่าหรือเป็นใครหรือเปล่าฮะแต่เขาจะต้องเป็นผู้เช่าก่อนนะครับก็เลย
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
ใช่ครับ ครับก็เลยออกมาเลยแล้วก็ให้พี่ เขาโทรแจ้ง เจ้าหน้าที่ครับ
ตอนนี้ก็มี คนผู้เช่ามีการย้ายออกมีอะไร
ใช่ครับ ข้างบน9ห้องน่าจะหมดเลยแหละครับ ข้างล่างนี่ก็อีกห้องหนึ่งก็หมดเลย
ย้ายออกทั้ง9ห้องเลย
ใช่ครับ
เป็น10ห้องด้านล่าง
ใช่ครับข้างล่างด้วยครับข้างล่าง
ก็คือได้ทางผู้ประกอบการก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ใช่ครับ <laughs> ว่างแน่นอน
ว่างแน่นอนเขาก็บอกเขาไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็คนจะย้ายออกอะเขากลัวกัน
ค่ะ อืม
ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยเปิดเต็มๆหน่อยก็ได้ฮะวงจรปิดจับให้ได้นะคนตายแล้วทุกคนผลกระทบหมด แล้วไม่รู้ทรัพย์สินหายไปหรือเปล่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่แล้วเขาบอกเขาติดต่อญาติยังไม่ได้นะฮะ
อืม
คนตายเนี่ยเห็นบอกว่าเข้ามาทำงานในเมืองไทยเป็น 10-20 ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วมีแต่นายจ้างนั่นแหละที่ดูแลมาตลอด
อืม
พอติดต่อไม่ได้ก็เจออีกทีคือกลายเป็นศพในห้องพักแล้ว